ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ดิบหยิบดินสอเขียนคิ้วค่ะทุกคนเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดึงเชือกแบบนี้นะคะโดยไม่ต้องเหลาเนี่ยมาเขียนแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะไม่รู้ว่าใครเคยใช้ไหมใช้แบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวนี้ไปใช้แบบหมุนออโต้กันหมดแล้วดิบเลือกมาทั้ง3สีเลยนะทุกคนมีสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางนะคะแล้วก็เป็นสีดำค่ะทุกคนนี่เลย3เฉดสีแบบนี้นะคะก็คือแบบเป็นสีที่เหมาะสมถูกต้องและควรจะมีแล้วก็เรารู้สึกว่าย้อนวัยดีนะคะนึกถึงตอนแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนตอนเด็กๆอะวาดรูปอะเขาจะมีดินสอแบบนี้ไว้ตัดเส้นทุกคนแต่ว่าพอโตมาเรารู้สึกว่าอ้าวเขาเอามาไว้เขียนคิ้วเหรออะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะคะซึ่งหัวมันจะตัดๆแบบนี้นะทุกคนเวลาจะใช้ก็สามารถดึงเชือกออกแล้วก็ม้วนกระดาษพันได้นะคะบางคนเขาก็จะเอามาเหลาให้เป็นปากเป็ดเนาะพอมันเป็นปากเป็ดปุ๊บแล้วเวลามันเข้าทรงอะมันก็จะง่ายแต่ว่าอันเนี้ยดิเพิ่งแกะใช้เอามาลองเลยก็เลยยังไม่ได้เหลาไม่ได้อะไรเลยนะคะก็คือใช้ได้แหละกะว่าใช้ไปเรื่อยๆให้เหลี่ยมมันเป็นเหมือนเวลาเราใช้ดินสอเองนะคะก็เดี๋ยวมาลองเขียนกันดูค่ะว่าเนื้อมันเขียนง่ายเขียนอะไรยังไงขนาดไหนเนาะเขียนนะมันก็จะต้องใช้แรงหน่อยเพราะฉะนั้นก่อนจะใช้หรืออะไรเงี้ยถ้าเก็บไว้นานๆนะคะแนะนำให้เพื่อนๆเขียนบนกระดาษก่อนหรืออะไรเงี้ยก่อนนะคะหรือว่าเหลาหน้ามันออกนิดนึงเพื่อที่จะให้เวลามาเขียนบนผิวเราแล้วอะมันจะได้ไม่เจ็บนะคะเพราะว่ามันก็ feel ดินสออะทุกคนมันก็เป็นแบบดินสอเนาะมันก็ดินสอเขียนคิ้วอะมันก็จะได้ไม่แบบทำให้ผิวบริเวณนั้นแดงหรือว่าระคายเคืองได้นะคะปัดปัดคิ้วกันก่อนนะคะปกติดิไม่ค่อยเขียนคิ้วนะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าอยากซื้อมาลองอะค่ะแล้วก็ดินสอเขียนคิ้วที่บ้านเริ่มหมดไปแล้วด้วยก็เลยซื้อมาก็แล้วกันเอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยเขียนง่ายอยู่นะทุกคน เนี่ยเนื้อติดง่ายมากแบบแทบจะเบามือมากๆเลยอะค่ะ โอเคเลยอันนี้เป็นสีน้ำตาลกลางนะทุกคนคิดว่าใช่นะคะแล้วก็ใช้แปรงค่อยๆ blend นะคะเหลาหัวมาดีๆอะแล้วเอามาเขียนแบบเป็นเส้นคิ้วอะดิคิดว่ามันจะต้องแบบดูสวยมากแน่ๆเลยอะหัวเวลามันไม่ได้เหลาอะทุกคนเห็นไหมเวลาเราวางดินสอลงไปอะมันจะทำให้แบบเกินออกมาแต่ว่าเราสามารถเช็ดออกได้นะถ้าเวลาเหลาหัวดีๆแล้วพอเวลาเรานอนตัวดินสอลงไปอ่ะมันก็จะไม่ทำให้เนื้อดินสอมันมาติดกับเครื่องสำอางที่เราทาไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะก็คือมันระบายเต็มไวสีติดเต็มไวสีแบบออกดีมากอะสะดวกนะแท่งใหญ่ดีด้วยคือแท่งหนึ่งไม่รู้จะใช้หมดเมื่อไหร่เหมือนกัน <laughs> คิดว่าอาจจะใช้ไม่หมดด้วยซ้ำนะคะดิว่าเพราะว่าไส้มันค่อนข้างหนาแล้วมันไม่ต้องเหลาอะทุกคนถ้าไม่ได้ทำร่วงบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยดิคิดว่าไส้มันไม่ค่อยหักอยู่แล้วอะค่ะถ้าเป็นดินสอ แท่งเล็กๆทั่วไปใช่ป่ะเวลาเราใช้อะเหลาๆไปอย่างเงี้ยไส้มันจะหักเพราะบางทีเราทำร่วงแล้วไส้มันค่อนข้างเล็กอะค่ะแต่อันเนี้ยไส้มันใหญ่แล้วก็ไม่ต้องเหลาด้วยถ้าไม่ได้ทำร่วงก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรือถ้าทำร่วงมันก็น่าจะเป็นผลเสียน้อยกว่าเนาะเพราะมันไม่ได้ใช้น้ำหนักมือในการกดมากขนาดนั้นนะคะก็หลังจากที่ลองเขียนให้เพื่อนๆดูเป็นที่เรียบร้อยนะคะจากดินสอเขียนคิ้วแบบดึงเชือกก็คือคิ้วสวยเลยแล้วก็เขียนง่ายมากเนื้อนิ่มจริงๆนะนี่นะคะสีก็คือตรงกับแท่งเป๊ะๆนะคะเวลาจะไปเลือกแล้วแบบเขาไม่ได้ให้ลองอะเนาะมันไม่สามารถเขียนลองได้แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะเลือกสีที่มันแบบให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะก็ลองแคปภาพไปเลือกดูได้ก็เลือกจากสีแท่งได้เลยนะคะสีของเขาจะตรงกับแท่งที่อยู่ด้านนอกนี้เลยนะเวลาเขียนออกมายังไงฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยค่ะใครเคยใช้แล้วเป็นยังไงหรือว่ามีดินสอเขียนคิ้วแบบไหนรุ่นไหนอะไรยังไงแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ